องครับก็
แต่แม่เลยค่ะหยุดนะขวัญชัย
ขวัญชัย
ผมตกใจหมดเลย
เดี๋ยวพ่อกันเนี่ย
พิจารณาเรื่องอะไรกันลูกฮะนี่มันเกิดเรื่องอะไรขึ้น
เดี๋ยวพ่อ เดี๋ยวพ่อเดี๋ยวพ่อเดี๋ยวพ่อฟังลูกก่อนเดี๋ยวพ่อ
โอ้
เดี๋ยวพ่อ
นี่มันเกิดเรื่องอะไรกันแน่ฮะขวัญชัย
เสียใจเสียใจไม่มีอะไรวิ่งไล่จับกันเฉยๆไอ้
กินเหล้าด้วยเหรอเนี่ย โอ้โหเหม็นหึงเลย
กระหม่อมกินเหล้าที่ไหนล่ะนิดเดียวนิดเดียว
ทำไมทำแบบนี้ล่ะลูกมันไม่ดีเลยรู้ไหม
นี่มันเรื่องอะไรกัน
เด็กย่า
ว้าย
เด็กย่าฟังก่อน
อะไรนะแม่ก็แก่พอแล้วเรียก
แม่แม่
โอ้โอ้ยกดขออภัยเอาไปเด็ดแม่
ย่า
นี่เมาหรือปัญญาอ่อนเนี่ยลูก
นี่ยกลูกสาวให้
คนเมาจะเป็นแบบนี้แหละนะมันจะไม่ค่อยมันจะเป็นแบบเนี้ยปกติก็เลยพ่อต้องรู้ไอ้เคยเมาเหมือนกันนี่นี่ก็บอกฉันน่ะน้อยใจไงที่เมาเนี่ยน้อยใจเห็นไหมแต่พ่อบอกว่ามาอยู่นี่หนึ่งเดือนปุ๊บเดี๋ยวจัดงานแต่งงานให้เลย
อ๋อ เรื่องอะไรล่ะลูกฮะ
นี่ผ่านมาจะสองเดือนแล้วงานแต่งก็ไม่เคยเกิดขึ้นสักทีกินเหล้ายอมใจเนี่ย
ก็เพราะจะเป็นแบบนี้ไงถึงไม่แต่งงานให้
เด็ดพ่อ
ยกเลิกเลยดีไหม
คุณเสด็จแม่ยกเลิกไม่ได้นะ
นี่
เสด็จแม่ยกเลิกเนี่ยใครจะนับถือเสด็จแม่กับเสด็จพ่อล่ะลั่นวาจาไปแล้วมายกเลิกแบบนี้
นั่นน่ะสิ
เสด็จพ่อก็บอก
ที่ขวัญชัยเนี่ยเป็นอย่างนี้นะ
ขอร้องนะนะ
ที่ขวัญชัยก็เป็นอย่างนี้เนี่ยก็คงจะเป็นเพราะว่าน้อยใจเจ้ามาอยู่ที่นี่ตั้งนานแล้วไม่ยอมแต่งงานกันสักที
ใช่
เอางี้กันแล้วกันพ่อน่ะก็ยกเจ้าให้กับเขาไปแล้ว เพราะฉะนั้นเจ้าจะต้องแต่งงานแล้วนะลูก
เสด็จพ่อไปค่ะ
น่ารักมากเลย
ดูเจ้าพี่ขวัญชัยทุกวันนี้สิไปค่ะเหมาไม้ทุกวันแต่
เอางี้ดีกว่าลูก
ถ้าหากว่าหม่อมฉันแต่งงานไปด้วยแล้วชีวิตหม่อมฉันจะเป็นยังไงล่ะไปคะ
พ่อ
หากไม่ว่าเจ้าแต่งงานไป
ดี
เขาอาจจะปรับปรุงตัวก็ได้ อาจจะเป็นคนดีก็ได้
เสด็จพ่อ
ตกลงเอางี้ดีกว่าคำขาดเลย
ว่าไงลูก
สามวันจัดงานแต่งไปเลย ก็หมกรอได้
สามวันก็สามวัน
ฮ่า
พ่อจะจัดงานแต่งงานให้เจ้า เพราะฉะนั้นไปพักก่อนเถอะลูก
ขอพระไทยเป็นอย่างยิ่งก็หม่อมทูลลาก่อน
ไปได้
แต่เรารู้กันนะทำดีนะ
อะไรของมึงวะ
เดี๋ยวรู้กันเดี๋ยวพาไป
ไม่น่าเชื่อ
ไปแล้วไปแล้วทูลลาก่อน
ที่ขวัญชัยจะเปลี่ยนนิสัยไปได้ขนาดนี้
ปวดหัว
แม่ชักเป็นห่วงชีวิตคู่ของลูกซะแล้ว
พบกับนางเอกน้องป้ายดุษฎีนะครับรับบทเป็นขวัญเรือน
จะมาเปลี่ยนถ่ายเขาได้ยังไง
เปลี่ยนกับน้องพลอยลูกท่าเรือนะครับ
ถวายบังคมพระยาค่ะพระองค์ท่าน
แต่งงานกันไปเดี๋ยวก็รักกันเองพ่อลูกรอง
พระยาค่ะ
เจ้าเป็นใครกันเนี่ยฮะ
เก้าของฉันมีนามว่าขวัญลุ่งแล้วก็ขวัญเรือนพระยาค่ะ
วันรุ่งวันเดือน
ใช่พระยาค่ะ
มาที่นี่เนี่ยมีธุระอะไรหรือเปล่า
ขอเดชะที่เก้าของฉันมาในวันนี้ อยากจะรู้ว่าในเมืองนี้มีคนที่ชื่อขวัญชัยหรือเปล่าพระยาค่ะ
ขวัญชัยเนี่ยมี แต่ว่าเจ้านำมาช้าไปซะแล้ว
ทำไมพระยาค่ะ
ขวัญชัยไปพักแล้วเมื่อสักครู่นี้เอง
ขอเดชะพระองค์ท่าน ฟังเก้าของฉันให้ดีนะพระยาค่ะ ขวัญชัยที่อยู่ในเมืองพระองค์ เป็นตัวปลอมนะพระยาค่ะ
ปลอม
ใช่พระยาค่ะ
นี่มันหมายความว่ายังไงกันนะไม่เข้าใจเลยจริง
เดี๋ยวก้าวของฉันจะเล่าให้ฟังพะยะค่ะ ว่าเหตุการณ์นั้นมันเป็นยังไง คือว่าเสด็จพี่ขวัญชัย และเสด็จพี่ขวัญเมือง ได้เป็นศิษย์ร่วมสำนักหลวงตาเดียวกัน ก่อนที่จะจากหลวงตามานั้น หลวงตาได้ให้พระคาถาอยู่สองบทพระคาถา นั่นคือคาถาทำน้ำมนต์และก็คาถาแปลงร่าง ระหว่างกลางทางเสด็จพี่ขวัญชัยได้แปลงร่างเป็นม้าทอง แต่เสด็จพี่ขวัญเมืองกลับคิดคดทรยศเทขันน้ำมนต์ทิ้งจนหมดสิ้น และเสด็จพี่ขวัญเมือง ก็แปลงร่างมาเป็นเสด็จพี่ขวัญชัยตัวปลอม อยู่ในเมืองพระองค์นี่แหละพี่ค่ะ
ๆ พ่อจริงเลยเนี่ย
ความจริงเพคะ
เป็นความจริงนั่นน่ะเหรอ
ไม่น่าล่ะ
เป็นความจริงพี่ค่ะพระองค์ท่าน
แล้วจะมีหนทางใดแก้ไขเรื่องนี้ได้บ้างล่ะ
นี่เพคะ
เมือง
หม่อมฉันอยากจะให้องค์หญิงเพชรา หลอกล่อเสด็จพี่ขวัญชัยตัวปลอม ให้แปลงร่างเป็นสัตว์อะไรก็ได้ที่อยากจะเป็น แล้วก็ทำน้ำมนต์ขึ้นมาหนึ่งขัน จากนั้นองค์หญิงก็หาวิธีที่จะนำน้ำมนต์มารดร่างเสด็จพี่ขวัญชัย ให้เป็นมนุษย์ดังเดิมเพคะ
ไหวหรือเปล่าลูกเพชรา
เสร็จพ่อเสร็จแม่เพคะ
ว่าไงลูก
การในครั้งนี้ หม่อมฉันจะทำเอง เพื่อเสด็จพี่ขวัญชัยหม่อมฉันทำได้เพคะ
ไอ้มันอันตรายมากเลยนะลูก
ดีมากลูก
ไม่ต้องเป็นห่วง
เจ้าไปหลอกล่อไอ้ขวัญเมืองมา
ชมการแสดงกันต่อพี่น้อง
มาถึงหน้าท้องพระโรงแล้วพ่อจะเป็นคนฆ่าไอ้ขวัญเมืองด้วยมือของพ่อเอง
ไม่ต้องเป็นห่วงหม่อมฉันนะเพคะ
ระวังตัวด้วยนะพี่ค่ะองค์หญิง
ระวังตัว ไปนะ
ไปลูก
ทำให้สำเร็จนะเพคะ
ขวัญเรือนอยู่ในเมืองนี้ รอพัชราก่อนก็แล้วกันนะ
พระองค์ท่านอย่าลืมนะพี่ค่ะฆ่ามันให้ตายเลยนะพี่ค่ะ
ขอบใจมากจากขวัญลูกที่นำเรื่องนี้มาบอกเรา ไอ้ขวัญเมืองกับเรา จะอยู่ร่วมแผ่นดินเดียวกันไม่ได้อีก
ผมต้องฆ่ามันนะพี่ค่ะ
การแสดงกันต่อพี่น้อง
เดี๋ยวเสด็จพี่ค่ะ